สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวต่อเนื่องหลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ หลังจากที่นายวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายของพรรคเพื่อไทยได้ลุกขึ้นอภิปรายบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับได้มีการจ่ายเงินให้กับสสคนละห้าล้านบาทที่ สภาเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางด้านคุณสุทินคลังแสง ประธานวิป ฝ่ายค้านเนี่ยออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่า เรื่องนี้เนี่ยจะดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์เนื่องจากว่ามีหลักฐานภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับชัดเจนมีหลักฐานพยานบุคคลด้วยปรากฏว่าเรื่องนี้ครับล่าสุดนั้นคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยเนี่ยนะครับบอกว่า ในส่วนของหน้าห้องเนี่ยนะครับที่เป็นห้องทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับแล้วก็สสท่านอื่นนั้นเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดก็มีการสั่งการเนี่ยให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนั้นตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดด้วยนะครับและปรากฏว่าทางด้านคุณหมอสุกิจอัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เปิดเผยเนี่ยนะครับบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่นายวิสารนั้นเนี่ยนะครับได้กล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์มีการจ่ายเงินห้าล้านบาทให้กับสสเพื่อเป็นการรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอาไว้ซึ่งมีนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธาน ในช่วงเย็นของวันที่เก้านะครับ เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับ คณะกรรมการจะมีการประชุมและจะเชิญนายวิสารเนี่ยมาให้ข้อมูลและจะเชิญบุคคลอื่นที่ถูกพาดพิงมาชี้แจงด้วยเบื้องต้นกรรมการชุดนี้มีข้อมูลบางส่วนอยู่บ้างแล้วเช่นภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งก็จะนำมาประกอบการพิจารณาและสอบสวนต่อไปโดยคณะกรรมการชุดนี้จะต้องพิจารณาสอบสวนหาข้อเท็จจริงเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่ในส่วนของการตั้งคณะกรรมการสอบนั้นเนี่ยก็บอกว่าจะต้องให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในสามสิบวันในขณะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะในฐานะโฆษกของรัฐบาลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นก็ออกมาเปิดเผยว่าทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็สั่งการเนี่ยครับให้ฝ่ายกฎหมาย ได้ดำเนินการในการที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนที่ออกมาใส่ร้ายป้ายสีเรื่องนี้เพราะทำให้นายกรัฐมนตรีนั้นเกิดความเสียหายครับก็ดูแล้วกันเรื่องนี้เพราะว่าจะต้องหาความจริงให้กับประชาชนให้ได้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับนายวิสารเตชะธีรวัฒน์นั้นเนี่ยที่ออกมาบอกว่านายกแจกเงินพูดจริงหรือพูดเท็จถ้าพูดเท็จนายวิสารนั้นจะต้องรับผิดชอบอย่างไร ในขณะที่ถ้าเป็นเรื่องจริงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็จะต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับคนที่รับเงินก็ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกันดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยหลายคนจับตามองว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยตกลงแล้วใครพูดจริงใครพูดเท็จกันแน่ครับ